เพชฌฆาตในกรงตอนที่หก ยึดเอาเป็นฐานที่มั่น วันถัดมาในช่วงสายณห้องเยี่ยม หมายความว่ายังไงวะที่ว่าจะปักหลักอยู่ที่นี่นะ เกรียงศักดิ์ถามเสียงสูงแทบจะเป็นการตวาดเมื่อเขารับคำสั่งจากสุรชาติให้มาหาบัวในวันนี้เพื่อย้ำชัดเรื่องแผนการซึ่งจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในอีกสองวันข้างหน้าซึ่งก็คือวันคล้องโซ่ ทว่าคำตอบที่ได้รับกลับมาจากหัวหน้ากองทหารเฉพาะกิจนามว่าจงอางดำเล่นเอาไปไม่เป็น พวกเราปรึกษากันแล้วครับบอสเราจะปักหลักรอมันที่นี่ให้พวกมันมาหาดีกว่าออกไปตระเวนล่าตามแหล่งซุ่มซ่อนแบบนั้นมันช้าสู้เปิดประตูรอและก็ฆ่ามันไปเรื่อยๆดีกว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีหรืออีกกี่สิบปีพวกเราก็จะอยู่ที่นี่และก็จะฆ่ามันไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะพันจา เกียรติศักดิ์แย้งผมรู้ว่าพวกคุณเก่งนายใหญ่เองก็รู้แต่เท่าที่คนของเราได้รับข้อมูลมาและมันไม่ผิดแน่เพราะข่าวของเราไม่เคยผิดพลาด คนของพวกมันในนี้เป็นแค่ส่วนของเสี้ยวเท่านั้น แต่ที่กำลังจะมานะเป็นกองทัพคุณเข้าใจคำว่ากองทัพไหม หน่วยรบสามคนต่อให้เก่งปานเทพสงครามมันก็แค่สามคนไม่ต่างอะไรจากการขว้างส้มใส่รถถังเลยนะ คุณเข้าใจที่ผมกำลังจะสื่อไหมเนี่ยพันจา ผมเข้าใจบอสผมเข้าใจ บัวตอบพยายามทำเสียงให้ราบเรียบเพื่อให้อีกฝ่ายใจเย็นลง นิ่งอยู่ครู่รอดูอาการจนแน่แก่ใจจากนั้นจึงว่าต่อ แต่บอสครับ เราไม่ได้มีกันแค่สามคนอีกต่อไปแล้ว นั่นทำเอาเกียรติศักดิ์ถึงกับตีหน้าเซ่อในบัดดล ยิ่งคำพูดต่อมาของบัวยิ่งทำให้ฉงนหนัก พวกเราจะยึดที่นี่เป็นฐานเราจะเพิ่มกำลังทหารจัดการพวกมันจากในนี้ก่อน ด้านนอกบอสและนายใหญ่ไม่จำเป็นต้องเล่นศึกอะไรให้หนักหน่วง เอาแค่เป็นพิธีก็พอ เพิ่มคนคุ้มกันให้มากเข้าไว้หายตัวแล้วก็ปล่อยข่าวว่ามาหลบกับเราอยู่ที่นี่ เชื่อเถอะตัวเป้งของพวกมันจะต้องบุกมาหาเราถึงที่นี่เอง หมายความว่ายังไงที่ว่าไม่ได้มีกันแค่สามคนอีกต่อไปนะ บอสครับ บัวเลื่อนตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย สองมือยกขึ้นวางบนโต๊ะประสานกันไว้ นั่นนับเป็นการปฏิบัติเยี่ยงผู้มีอารยะครั้งแรกนับตั้งแต่เกียรติศักดิ์ได้พบเขา แต่เดิมผมและก็สองคนนั้นมีความเกี่ยวข้องกันก็แค่หน่วยรบรับจ้างที่อยู่ใต้สังกัดของบอสเท่านั้น และเมื่อพวกเราถูกส่งมาที่นี่แม้จะจัดตั้งกองกำลังอะไรก็ตาม พวกเราต่างก็ทำงานอย่างอิสระไม่มีข้อใดมาผูกมัดใดๆทั้งสิ้น แต่ตอนนี้ เพราะจ่าเอกชาญชัยเขาทำให้ผมและอีกหลายๆคนอยากอยู่เคียงข้างเขา มันอาจจะฟังดูแล้วเพ้อฝันเกินจริง จนคนฟังยังระคายหู แต่ จ่าชาญชัยสามารถผนึกพวกเราเข้าด้วยกัน ฉะนั้นบอสไม่ต้องห่วง นายใหญ่เองก็ไม่ต้องเป็นกังวล ฝากบอกด้วย พวกเรารับมือได้ และจะเป็นไปได้ด้วยดี ขอให้เชื่อใจเท่านั้นพอครับ ครั้นแล้ว บัวก็ลุกและเดินจากไป โดยทิ้งระเบิดก้อนใหญ่ไว้ให้เกียรติศักดิ์ แล้วกูจะกลับไปบอกคุณสุรชาติยังไงวะ นั่นคือสิ่งที่วิ่งวนไปมาอยู่ในสมองของเขา แม้แผ่นหลังของบัวจะลับหายไปจากประตูพักใหญ่แล้วก็ตาม ณทางขึ้นชั้นบนสุดอันจะเยือกเย็นไม่ผิดไปจากป่าช้าของผีเดียวกันนั้น หานยืนแหงนหน้ามองขึ้นไปสายตาแน่วแน่ เสือกล้าลุงแดงและตาสอนสามในเก้าตัวตึงของกรงยืนกอดอกมองเขาอยู่ด้านหลังห่างออกไปพอสมควร กูบอกไว้ก่อนนะ ไอ้พวกที่เหลือนั่นเอาใจยากกูไปเกลี้ยกล่อมให้เอาไหม เสือกล้า ลุงแดง เรียกชื่อลากเสียงยาว ถ้าให้เสือกล้าเป็นคนไปบอกเองนั่นไม่เรียกว่าเกลี้ยกล่อมหรอกนะ ปล่อยให้เจ้าหาญมันจัดการเองเถอะ เราทั้งคู่ต่างก็เป็นโจรก็น่าจะรู้ดีนะ หากจะเชื่อใจใครสักคน ถ้าไม่รู้เช่นเห็นชาติกันแล้วทำได้หรือชนมันตรงๆไปเลยยอมร่วมมือก็ยอม ไม่ยอมก็บังคับเรื่องมันก็เท่านั้น ทันทีนั้นเสียงโลหะซึ่งชัดเจนว่าเป็นของแข็งกระทบกันพร้อมฝีเท้าหลายสิบคู่ ยังความสนใจให้ทุกคนหันไปมองณโถงทางเข้า ผู้คุมและนักโทษกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของที่เหลืออยู่กรูกันเข้ามา จากท่าทางและสิ่งของที่ถือกันอยู่ที่บอกชัดโดยไม่ต้องเอ่ยถามซ้ำย้ำให้แน่แก่ใจว่าต้องการมาหาเรื่องไม่ก็จัดการกับทุกคนที่เรียกว่าเป้าหมายอย่างไม่ต้องสงสัย ที่สำคัญผู้ที่เดินนำหน้าสุดและมีพุงยื่นมาก่อนคือพัสดีผู้ที่ไม่เคยมีท่าทีสนใจใดๆนั่นทำให้แมนแปลกใจอยู่ไม่น้อย ไอ้เกียรติ พัสดีตะโกนก้องมึงเลือกข้างผิดแล้วคิดว่าไอ้พวกนั้นจะคุ้มกะลาหัวมึงได้หรือ กลับมาอยู่กับพวกกูยังทันนะเว้ย ผู้คุมเกียรติศักดิ์นั่งซุกตัวอยู่มุมห้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ครั้งแรกซึ่งก็ต้องย้อนไปร่วมสิบปีที่เข้ามารับงานที่นี้ ยอมย้ายตัวเองจากเรือนจำกลางมาประจำยังกรงขังที่ไม่มีใครรู้แห่งนี้ก็เพราะค่าจ้างที่มากเป็นสามเท่าของที่เดิม และตลอดสิบปีที่ผ่านมาเขาทำตามหน้าที่ไม่มีขาดหรือเกิน คอยดูนักโทษเก็บศพพวกที่ถูกฆ่าทำงานตามเวลาเลิกงานกลับบ้านเพื่อกลับมาใหม่ในวันรุ่งขึ้นและทำมันซ้ำๆอยู่แบบนั้น ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยพูดคุยกับนักโทษคนไหนนอกจากหานนั่นก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองมันเป็นไปด้วยดีตลอดสิบปีกระทั่งปีนี้ยามนี้ความฉิบหายเพิ่งจะมาเยือนและเขารับมือกับมันไม่ได้เมื่อพบว่าพัสดีที่เขานับถือเพื่อนผู้คุมที่เคยนั่งดื่มกาแฟด้วยกันกลับเป็นคนโหดร้ายอย่างที่เขาคิดไม่ถึงและนักโทษที่เขามองว่าเป็นเพียงก้อนเนื้อไร้ชื่อไร้นามตามกฎหมายกลับเป็นที่พึ่งเดียวให้อุ่นใจได้ ชีวิตของเขากลับตาลปัตรมั่วซั่วไปหมดเพียงเพราะเมื่อวานก่อนเขาปฏิเสธสั้นๆตอนพัสดียื่นข้อเสนอให้เขาลอบฆ่าหาและแมนเสีย ไม่ครับผมไม่เอาด้วยเรื่องนี้อยากทำอะไรก็ทำกันเลยผมไม่ขอเอาตัวเข้าไปเกี่ยวด้วย และพัสดีเองก็ตอบกลับด้วยข้อความที่สั้นและมีผลต่อจิตใจมากกว่าเป็นร้อยเท่า นั่นก็ถือว่ามึงเลือกแล้วนะรอรับผลก็แล้วกัน และนี่ในห้องขังนักโทษที่ประตูไม่เคยถูกล็อกเพราะไม่จำเป็นแห่งนี้เวลานี้ความตายเอะอะอยู่ด้านล่างนั่นละผลของมันที่พัสดีกล่าวถึง อย่าไปกลัวคุณผู้คุม เด็กพวกนี้มันเก่งคุณก็เห็น ฉะนั้นอยู่ที่นี่และทำใจให้สงบรอเรื่องจบเท่านั้นก็พอ ลุงแดงว่า <laughs> ถึงจะไม่ค่อยถูกใจ แต่ฉันเห็นด้วยกับไอ้แดงมัน จะบอกอะไรให้นะ ตลอดเวลานับแต่ฉันเลือกเดินเส้นทางโจรจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ไม่เคยมีใครเอาฉันลงได้ ไม่มีแม้แต่จะสู้กันแบบสูสียกเว้นก็เจ้าหาน ฉะนั้นเชื่อใจมันเถอะดูแล้วเพื่อนของมันก็เก่งไม่ต่างกัน อยู่ในห้องนั่นไปละดีแล้วอยู่ให้สบายใจไปเลย เสือกล้าว่าลุงแดงเหลือบมองยิ้มน้อยๆยังไม่ทันได้สนทนาสัพเพเหระใดๆกันต่อเสียงอึกทึกครึกโครมพลันระงมลั่นขึ้นมาตามขั้นบันไดดูแล้วพัสดีคงไม่มีเวลาว่างมากพอให้รออีกต่อไปแล้วกระมัง เสือกล้าชะเง้อมองเห็นแต่นักโทษที่บ้าและกล้าเท่านั้นที่กรูกันขึ้นมา ส่วนตัวพัสดีหลบอยู่ด้านหลังตะโกนออกคำสั่งโดยตัวเองไม่ยอมออกจากที่กำบังเลยสักก้าว แม่งเอ้ยขี้ขลาดชิบหายคนแบบนี้แหละกูเกลียดนัก บัวขบกรามคำรามเครือ หัวหน้าครับผมฝากจัดการพวกที่ขึ้นมาทีนะครับ ส่วนหัวคุณพัสดีผมขอก็แล้วกัน แมนว่าตบไหล่บัวราวกับเป็นการฝากฝังจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ครั้นแล้วหน่วยรบพิเศษร่างผอมบางซ่อนรูปเวียงตัวเองข้ามราวระเบียงและเหินลงสู่เบื้องล่างชนิดที่ไม่กลัวแข้งขาหักห้าน ด้วยว่าทางขึ้นมีเพียงทางเดียวและกว้างเพียงแค่สองคนเดินสวนกันโดยการตะแคงข้าง นักโทษที่ไม่รู้ว่าเอาลูกบ้ามาจากไหนและพากันกรูขึ้นมาประมาณว่ากูต้องถึงก่อนกูต้องเป็นคนแรกที่จะแตะเส้นชัยจึงติดออกันอยู่และเคลื่อนที่ขึ้นมาด้วยความยากลำบาก นั่นก็หมายความได้อีกว่าที่ยังอยู่ด้านล่างมีอีกนับไม่ถ้วน นับจากจำนวนแล้วรวมร้อยหรือมากกว่าแสดงว่าไม่ได้มีแค่นักโทษไร้นามในกรงเพียงอย่างเดียว แต่มีผู้ต้องคดีจากแดนอื่นรวมอยู่ด้วยอย่างน้อยก็สามในสี่ส่วน นี่คืออำนาจของเงินตราที่สามารถล้อเล่นกับกฎหมายโยกย้ายนักโทษนับร้อยหรือมากกว่านั้นได้โดยไม่ถูกจับตามอง แมนลงพื้นเสียงดังสนั่นสองเท้าอย่างเหยียบไม่มีอาการโงนเงนและพร้อมกับเสียงสนั่นหวั่นไหวที่ว่า นักโทษหลายสิบคนกระเด็นล้มหงายทับกันเป็นวงกว้างปานว่าถูกแรงลมอัดใส่ นี่เป็นอีกครั้งที่แมนจะเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ได้ประจักษ์ ลุงแดงตาสมและเสือกล้าเพียงแต่เฝ้าดูเท่านั้น กระแสอารมณ์หงุดหงิดขุ่นมัวแผ่ออกมาจากแมนจนสัมผัสได้การได้เห็นหาและเสือกล้าสู้กันคงไปกระตุ้นอะไรเข้าสักอย่างกระมัง ไอ้สองมึงสอนอะไรให้มันฮะ ก็ทุกอย่างนั่นละน่าทึ่งทีเดียวละรอดูก็แล้วกัน ตาสมตอบเสียงเชื่องทว่ากลับยิ้มออกมาราวกับรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เหล่านักโทษที่ล้มลุกคลุกคลานยันกายลุกขึ้นปรากฏว่าแมนหายไปจากตรงนั้นเสียแล้ว ไม่มีใครมองเห็นหรือรู้ตัวว่าเขาหายไปตั้งแต่เมื่อไรและอย่างไร รู้แค่ว่าที่ตรงนั้นมีเพียงความว่างเปล่า และเสี้ยววินาทีต่อมาเสียงตึงโครมพลันระงมลั่นไปทั่ว ประเดี๋ยวแว่วจากจุดนั้นประเดี๋ยวดังจากจุดนี้ นักโทษด้านล่างหันมองตามก็เห็นเพียงผู้ที่ร่วมอุดมการณ์เดียวกันร่วงพลอยโดยมีเงาวูบวาบของใครหรืออะไรพุ่งผ่านที่สำคัญทุกๆร่างที่ร่วงหล่นปานผลส้มขั้วเน่าล้วนแต่เสียชีวิตแล้วทั้งสิ้น อาจไม่ทันทีก็หลังจากนั้นเพียงอึดใจเดียว และไม่ใช่ในสภาพที่น่าดูนัก ไม่ถูกกระชากคอเนื้อหนังเส้นเอ็นลูกกระเดือกหลอดอาหารฉีกขาดไปทั้งยวงใบหน้าศีรษะหน้าท้องหน้าอกเป็นถูกทะลวงกลวงโบ ทั้งเลือดและอะไรก็ตามที่เคยซุกตัวอัดแน่นอยู่ใต้นั้นทะลักไหลออกมากองส่งกลิ่นคาวคลุ้งอยู่ด้านนอก ไอ้สมน่ะมันเป็นคนเหนือ เสือกล้าเป็นโจรมานานคงไปมาทั่วแล้วแหละนะ รู้หรือเปล่าว่าภาคเหนือของขึ้นชื่อน่ะคืออะไร ลุงแดงถาม เสือเย็นเสือกล้าเปรยออกมาตาวาวกูเคยเจอมาครั้งสองครั้งตอนซ่อนตัวอยู่แถบป่าขจองแม่ฮ่องสอน บอกได้เลยว่าร้ายกาจทีเดียว นี่อย่าบอกนะว่าที่ไอ้สมสอนมันให้มันก็คือ หัวใจเสือเย็น ตาสมตอบ อาจจะเป็นชะตากำหนดก็ได้แต่ไอ้หนูนั่นสามารถใช้มันได้ดีทีเดียว และอีกสารพัดวิชาหัวใจสัตว์หัวใจสางมันเรียนสำเร็จก็ทำได้ดีจนน่าทึ่งเลยละ ตาสมตอบมองดูศิษย์ของตัวเองเข่นฆ่านักโทษด้านล่างด้วยความภาคภูมิใจทางด้านผู้คุมเกียรติได้แต่นั่งอึนมึนงงคิดในใจกูอยู่ท่ามกลางดงปีศาจหรือยังไงวะเนี่ย เมื่อสิบหรือสิบกว่าของนักโทษที่สิ้นลมนอนกองกันกับพื้นเกลื่อนกลาดปรากฏชัดเจน การข่มขู่ระลอกแรกของแมนจึงสิ้นสุดลง เขายื่นมือเปรอะไปด้วยเลือดซ้ำข้างหนึ่งยังกำปอดข้างหนึ่งซึ่งถูกกระชากขาดจากขั้วผ่านทรวงอกที่มีรูขนาดเท่าลูกมะพร้าว เท่านั้นก็มากพอให้กว่าครึ่งของนักโทษเหล่านั้นถอดใจที่จะสู้ต่อ ยิ่งผนวกเข้ากับรอยยิ้มเย็นชาของแมนด้วยแล้วนี่มันสมิงกลางเมืองชัดๆโครม วินาทีต่อมาเสียงสนั่นลั่นตึงมาจากบันไดทางขึ้นพร้อมกับนักโทษอีกเกือบสิบคนปลิวข้ามอากาศร่วงผลักลงสู่พื้นอันเย็นเฉียบและแน่นิ่งจากฝีมือของบัว เขาทั้งเตะต่อยผลักและถีบใส่ใครก็ตามที่พยายามขึ้นมาแต่นั่นหาได้มีคาถาอาคมใดๆเข้าช่วยมันเป็นกำลังกายล้วนๆกำลังกายที่เค้นรีดเร้นออกมาใช้งานได้แบบเนื้อมนุษย์ ความมั่นใจที่เคยฉายชัดบนใบหน้าพัสดีหายไปและมันยิ่งไร้วี่แววหนักขึ้นไปอีกเมื่อแมนก้าวเข้าหาช้าๆ ปอดที่พังยับเลือดทะลักผ้าซับก็เอาไม่อยู่ทิ้งแผลลงพื้นนั่นเองจึงได้เห็นชัดเจนว่ามือทั้งสองข้างของแมนมีกรงเล็บยาวงอกออกมาและแหลมคมปานใบมีดผ่าตัด อย่าอย่าไปกลัวมันพวกมึงมีอาวุธอะไรก็บุกเข้าไปเลย พัสดีตะโกนสั่งการถึงอย่างนั้นนักโทษทั้งหลายต่างลังเลละล้าละลัง พลันเสียงปืนแผดลั่นมาจากด้านหลังพัสดียิงขู่ตะโกนสำทับถ้าใครคิดหนีกูจะยิงทิ้งเสียตรงนี้ เป็นใครคงถึงทางตันเดินหน้าก็ตายถอยหลังก็ตายไม่มีทางออกเลยสำหรับเรื่องนี้ นักโทษคนหนึ่งสติแตกวิ่งเข้าหาแมนเงื้อท่อนเหล็กขึ้นสุดแขนหมายเหวี่ยงฟาดใส่หัวให้แบะ แมนจับมันเอาไว้ได้กระชากและโยนทิ้งอย่างไร้ค่า ต่อมาศีรษะกับร่างกายของนักโทษคนนั้นพลันเป็นอิสระต่อกันอย่างสมบูรณ์เงียบกริบในบัดดล เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ แมนว่าแม้รูปประโยคจะน่าฟังทว่ามันขัดกับน้ำเสียงเหี้ยมโหดและรอยยิ้มแสยะอันน่ากลัว ถ้าใครไม่อยากตายผมยินดีต้อนรับ มาเป็นพวกเดียวกับผมสิแล้วผมจะไว้ชีวิต อย่าไปฟังมันพัสดีเดือดดาลจัดแทรกตัวออกมาอยู่ด้านหน้ายกปืนขึ้นประทับบ่าเหนี่ยวไกใส่แมนทันทีไม่มีฟังเสียง กลุ่มกระสุนเก้าเม็ดตะกัวถูกยิงใส่ในระยะเพียง สามถึงสี่ เมตรแน่นอนว่ามันไม่พลาดเป้า ที่สำคัญแรงปะทะของมันมากพอจะดีดแมนให้กระเด็นถลายไถเถือกไปกับพื้นมันวาวหลายเมตรเห็นไหม แค่จัดการมันเท่านั้นไม่ใช่เรื่องยากพวกมึงมีอาวุธจะไปกลัวอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะนั่น ทั้งน้ำเสียงทั้งรูปประโยคของพัสดีเปลี่ยนไปเมื่อเห็นว่าแมนค่อยๆยันกายลุกขึ้นเขาชันเข่าขึ้นข้างหนึ่ง พาดแขนขวางถอนใจพลางสายหน้าระอาเต็มทนเฮ้ยไอ้พัสดี เสือกล้าตะโกนจากด้านบนมึงอยู่ที่นี่มากี่ปีกันวะถึงไม่สำเนียกว่าไอ้หนุ่มนั่นน่ะมันไม่ธรรมดา ความจริงแค่ศพที่กองอยู่ตรงนั้นน่ะน่าจะสะกิดต่อมฉลาดให้ทำงานได้แล้วไม่ใช่เหรอ พร้อมกันนั้นแมนลุกขึ้นโดยอาการเชื่องช้าปานว่าขี้เกียจสุดๆกลุ่มนักโทษที่ห้อมล้อมพัสดีเริ่มแหวกทางปล่อยให้พื้นที่ตรงนั้นโล่ง แมนบิดคอให้อาการเมื่อยขบ ก้มมองเสื้อนักโทษซึ่งช่วงกลางอกเป็นรูหลายจุด เสียงเม็ดตะกัวร่วงลงพื้นได้ยินถนัดชัดหูเป็นการย้ำเตือนว่าถ้าปืนยังเอาแมนไม่อยู่จะมีดจะไม้จะเหล็กอะไรก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น อย่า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 เข้ามานะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงมัวทำอะไรกันอยู่วะเข้ามาฆ่ามันสิฆ่ามันเลย พัสดีตะโกนเวลานี้เขาสติแตกไปแล้วเช่นกัน ใครจะไปกล้าวะนั่นมันคนที่ไหนกัน นักโทษคนหนึ่งโพล่งความอึดอัดภายในใจออกมาทันทีนั่นเองปากกระบอกปืนถูกเหวี่ยงไปทางเขาและในเสี้ยววิมันก็ลั่นเรียง ทว่านักโทษคนนั้นปลอดภัยไร้บาดแผล แมนพุ่งเข้าหาจับปากกระบอกงัดมันเบี่ยงวิถีกระสุนขึ้นด้านบนเขาทำทุกอย่างจากจุดอันห่างไกลได้ในพริบตาผู้คุมตาเหลือกลานกับสิ่งที่เกิดขึ้นมือไม้อ่อนปล่อยปืนและทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นขี้แตกเยี่ยวราดเพราะกำลังกลัวแบบสุดขีด เอาละครับ ทีนี้เท่าที่ดูทุกคนคงยินดีอยู่กับฝ่ายเดียวกับผมแล้ว ฉะนั้นเรามาคิดกันเถอะครับว่าจะเอายังไงกับไอ้หมูขี้ขลาดตัวนี้ดี แม้นว่าทันทีนั้นทุกสายตาชั้นบนหันมองไปยังทางเข้าและเป็นวินาทีเดียวกันแมนกระเด็นจากจุดนั้นปะทะผนังซึ่งห่างออกไปหลายสิบเมตรอย่างแรงโดยที่ไม่มีใครผลักหรือถีบ เสือกล้าบัวลุงแดงและตาสอนรู้ดีว่าต้นตออยู่ข้างนอกและกำลังเข้ามา ใครก็ตามที่ทำแบบนี้ได้เรียกว่าไม่ธรรมดาอาคมต้องแก่กล้าชนิดเป็นหนึ่งในยุคเลยก็ไม่ผิดนัก เสือกล้าเป็นคนแรกที่กระโจนลงไปตามด้วยบัวและทันทีที่ทั้งคู่ลงถึงพื้นร่างของจอมขมังเวทปริศนาพลันปรากฏขึ้นณประตูทางเข้าที่เห็นเป็นเพียงเงาดำรายละเอียดมองไม่ชัดนักด้วยว่ามีแสงสว่างจ้าของช่วงกลางวันเป็นฉากหลัง ทว่านอกจากเงาดำรูปร่างชัดเจนว่าเป็นมนุษย์แล้วยังมีกลุ่มควันที่ลอยฉวัดเฉวียนไปมาล้อมรอบตัวราวกับทำหน้าที่เป็นเกราะคุ้มภัย ทุกๆย่างก้าวของจอมขมังเวทผู้นั้นเต็มไปด้วยความยะเยือกเย็นน่าหวั่นใจ แม้แต่เสือกล้าที่อยู่มาถึงห้าแผ่นดินยังเผลอผวา ทว่าเมื่อตั้งสติได้ แรงอัดอากาศอันเกิดจากอาคมแผ่พุ่งใส่บุคคลปริศนาซึ่งชัดเจนว่าไม่ได้มาดีทันที และมันก็ถูกทำให้หายไปในทันทีเช่นกัน ไอ้ควายถึกพาไอ้หนุ่มกุ้งแห้งนั่นขึ้นไปข้างบนเฮ้ยพวกมึงใครไม่อยากตายให้หาที่ซ่อนเสียก่อน ห้องไหนก็ได้เข้าไปหลบปิดประตูเอาไว้อย่าโผล่หน้าออกมาไอ้นี่จะเป็นใครก็ช่างแต่มันอันตราย ท้ายประโยคเสือกล้ากดเสียงให้ต่ำลง มันเป็นไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เสือกล้า มหาโจรที่อยู่มากกว่าห้าแผ่นดิน กูระคิดว่ามึงตายห่าไปนานแล้ว ที่แท้มามุดหัวอยู่ที่นี่เองซ้ำยังแข็งแรงดีเสียด้วย เสือกล้ามีอันชะงักนิ่งไปชั่วครู่ น้ำเสียงแม้จะแปร่งหูว่าจะคุ้นก็ไม่ใช่จะว่าไม่ก็ไม่เชิงเสียทีเดียวเพราะท่วงทำนองจังหวะจะโคนมันช่างชวนให้นึกถึงความหลังเสียเหลือเกิน อะไรกัน นี่มึงลืมกูไปแล้วหรือ โธ่เอ้ย กูคือคนคนเดียวที่สามารถไล่ล่าจนมึงต้องหนีตายแบบหัวซุกหัวซุนได้เชียวนะ ลืมกันง่ายๆได้ยังไงวะ อะไอ้แสน เสือกล้าครวญออกมาเสียงสั่นพร่าเสียวซ่านเย็นวาบไปทั้งไขสันหลังเมื่อคนตรงหน้าปรากฏกายให้เห็นได้ชัดเจน โจทย์เก่าเมื่อครั้งอดีตพันตำรวจตรีแสนชัยมือปราบจอมขมังเวทเพียงคนเดียวที่เสือกล้าต้องหนีทันทีที่เห็นหน้า เพราะมหาโจรไม่เคยเอาชนะนายตำรวจผู้นี้ได้เลยและยังเกือบตายหลายหนอีกด้วย พันตำรวจตรีแสนชัย นั่นคือชั้นยศก่อนลาออกจากการเป็นข้าราชการตำรวจเพราะอยู่ไม่อยู่เสือกล้าที่ตนตามล่าเกิดหายไปเสียเฉยๆ อายุอานามของอดีตนายตำรวจผู้นี้บวกลบแล้วอ่อนกว่าเสือกล้าเพียงห้าหกปีเท่านั้น ทั้งคู่ต่างก็มีอาคมแก่กล้าและรู้เท่าทันกันแต่จะเรียกว่าต่างฝ่ายต่างเอากันไม่ลงก็ไม่ถูกนัก เพราะหากสู้กันแบบตัวต่อตัวทุกครั้งเสือกล้ามักเป็นฝ่ายล่าถอยอยู่ล่ำไป นั่นเองพันตำรวจตรีแสนชัยจึงเป็นเพียงคนเดียวในโลกที่เสือกล้าไม่อยากสนทนาหรือพบหน้าไม่ว่าโลกนี้หรือโลกไหน มึงมาทำอะไรที่นี่เป็นฝ่ายเดียวกับพวกมันหรือ เสือกล้าถามขณะเดียวกันพระคาถาอันร้ายกาจก็ภาวนาอยู่ในใจเปล่า พันตำรวจตรีแสนชัยตอบเลี้ยวมองไปรอบด้านกูแค่มาตามหาเหลนเท่านั้นข่าวว่ามันเป็นทหารข่าวว่ามันกลายเป็นทหารรับจ้าง ข่าวว่าทีมของมันตายเกลี้ยงแล้วมันก็หายไป และล่าสุดกูเพิ่งรู้มาแบบสดๆร้อนๆมันอยู่ที่นี่มึงเคยเจอมันหรือเปล่า เสือกล้าตีหน้าฉงนลุงแดงและตาสมเองก็ไม่ต่างกัน หากฟังจากที่อาคันตุกะพูดมา มันเป็นเรื่องราวอันเจ็บปวดในอดีตของแม่และหาน ทว่าเมื่อครู่หนึ่งในนั้นเพิ่งถูกซัดเสียปลิว และตอนนี้นอนไม่ได้สติอยู่ด้านล่างฉะนั้นคนที่พอจะเข้าเขาก็มีเพียง ขอถามอะไรหน่อยเถอะเลนที่ว่าน่ะชื่ออะไร พันตำรวจตรีแสนชัยเงยหน้าขึ้นมองลุงแดงตอบเสียงเรียบทว่าเล่นเอาคนฟังขนลุกวาบ แต่ก่อนมันชื่อชาญ ชาญชัย ตอนนี้รู้สึกจะชื่อหาละมั้ง ตกลงมันอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหมไปเรียกมันมาให้หน่อย บอกมันว่าทวดคนนี้มีเรื่องต้องคุยด้วยกับลูกหลานที่บังอาจหนีหน้าจากตระกูลไม่ยอมติดต่อกันเลยแบบนี้ ฟาดด้วยก้านมะยมเห็นทีจะไม่สาสม บัวมองชายชราจอมอาคมผู้อ้างตัวว่าเป็นทวดของหานและเหลือบมองขึ้นไปยังชั้นบนซึ่งหานไม่อยู่ตรงนั้นแล้วพลางครวญในใจวัดปลูกฟักนี่มันเรื่องหาเหวอะไรกันวะกูเริ่มจับทางไม่ถูกแล้ว จังหวะนั้นเองพันตำรวจตรีแสนชัยเหลือบมองขึ้นไปยังชั้นบนพึมพำกับตนเองว่า อ๋อ อยู่บนนั้นเองหรือ ดูท่าจะยุ่งอยู่แต่ไม่เป็นไรจะรอก็แล้วกัน และทันทีที่ก้าวขาเสือกล้าตั้งท่าต่อสู้ทันที เฮ้ยไอ้กล้าเอ้ยมึงไม่คิดว่าพวกเราอยู่มานานเกินกว่าจะสู้กันได้เรื่องในอดีตหรือ ตอนนี้นะกูไม่ใช่ตำรวจแล้วเป็นแค่ตาแก่ที่มาตามเหลนกลับบ้านเท่านั้น ตาแก่อย่างมึงมันน่ากลัวตำรวจไว้ใจไม่ได้อย่ามาตอแหลเสือกล้าตวาดกลับ ก็กูเพิ่งบอกอยู่หยกๆว่ากูไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว เออมึงนี่ก็ เท่านั้นเอง พันตำรวจตรีแสนชัยทิ้งทุกอย่างเดินผ่านเสือกล้าก้าวสู่บันไดขึ้นชั้นบน เหลือบมองแมนที่นอนไม่ได้สติบอกบัวว่าอีกเดี๋ยวก็ฟื้น ครั้นแล้วก็ไปยืนรวมอยู่กับลุงแดงและตาสม มองขึ้นไปยังชั้นบนสุดซึ่งแผ่กลิ่นอายความน่าสยองออกมาไม่หยุดหย่อน น่ากลัวทีเดียวนะบนชั้นบนนะ พันตำรวจตรีแสนชัยว่าแต่แล้วก็โพล่งขึ้นอีกทำนองพูดเองเออเองแต่ไม่เป็นไรหรอกเป็นถึงเหลนกูของแค่นี้ไม่เท่าไร มิน่าถึงว่าทำไมเจ้าหานมันถึงเก่งนักก็เล่นมีเลือดของไอ้แสนชัยอยู่ในตัวนี่เองเสือกล้าคิดพันตำรวจตรีแสนชัยเหลือบลงมองราวกับจะได้ยิน และมันยิ่งชัดเจนว่าใช่เพราะพันตำรวจตรีแสนชัยยิ้มมุมปาก ไอ้ห่าเอ้ยเหมือนกันทั้งคู่ทั้งทวดทั้งเหลน เสือกล้าว่าแต่ก็ยังยิ้มได้หากเป็นไปอย่างที่คิดเท่ากับพวกตนได้คนที่เก่งกาจมาเป็นพวกอีกหนึ่งซึ่งแม้จะเพียงหนึ่งแต่พึ่งพาได้มากทีเดียว อย่าว่ากันนะ โปรดติดตามตอนต่อไป พูดเบาๆแล้วนะจะได้ไม่เสียใจโอเค พบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดี